อย่าไปใกล้สลิงเด้อ ย่านสลิงมันขาดใส่คนเด้ ฮะ เออ ไปเรื่อยๆ เรื่อย เดี๋ยว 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 โอ้ ไปแล้วบัดนี้ ไป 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 ไปเลย ไปเลย เลย เลย โอ้ย <laughs> โอ้ แรงเขาอยู่เว้ย เอาละวะ พ่อ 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 โอ้ย ตำด่ากันซะเนาะบัดนี้ พ่อ พ่อ <laughs> ไปลงไปเลิกหลาย จมเด้อบัดนี้
คันคุณพ่อคันนี้นี่บ่พ่อคันนี้กัน
โอ้ย
พ่อคันนั้น คันนั้นพ่อคันนี้ก็